เสาเทพพระบุตรพระฤหัสบดีอีกพระราหู ผู้มีศักดาเดชทั้งพระศุกร์เทเวศและพระเกศเทวันอันดำเนินรอบจากพักบนเสริมปรีดีโดยวิถียุคนธร โคจรในที่คำพรเป็นธรรมดาเหล่าโหราแต่งตั้ง แบ่งส่วนจำเพาะ ว่าพระเคราะห์นอกในองค์ใดๆมาข้องลัดโคจรจันทร์มาต้องเดชสีมนตรีบริวารรายุ บรรลุที่เดิมทัพหรือสมาศัพท์ร่วมธาตุอันร้ายกาจก่อภัยหนึ่งพระเคราะห์ใดก็ดีเป็นการลักินีเดิมจร ซึ่งมีพยากรณ์พรรณนาว่ามาดลที่ตนุกดุมพระพันธุบุตตปัตตนิ สุขราศีละลาภะขอลดละทางโทษเหตุหายนะโหดอย่ามี ข้อลำเค็ญใครขจัดตัดสิ่งร้ายกลายดีจำรูนสีเดชะ สละสิ่งโศกโรคสูญก่อเพิ่มพูนสัพพลาภไหลหลั่งอาบเดิมมา เลธารารอบทิศจงสริประสิทธิคุณสุนทรสวัสดิ์ขจัดเศร้า แด่ท่านอาจารย์เนนแอร์จอมขมังเวทพร้อมทั้งครอบครัวบุตรบริวารญาติมิตรศิษยาสานุศิษย์ ให้มีชนมายุยืนยาวกว่าเขตขันร้อยปีเศษเสริมทวีร้อยปลาย จงนิรันตรายทุกเมื่อเพื่อนนพพระเทพพดุงช่วยดำรุงบริรักษ์ เปลี่ยนพิทักษ์นิรันดรสมตุพรค่าอ้างสิ่งประสงค์อย่าร้างนิราชไร้แรงงานให้โสดถีทีม
เปิดเลยพ่อมงคลทั้งนั้นน่ะ มันเป็นมงคล มามาคนเดียวเหรอมากี่คน
มาคนเดียว เอาไปไหน เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา เดี๋ยวขนมจีนมาเดี๋ยว
และช่วงนี้นะครับ ด้วยสิทธิแห่งเทพพระยดาเจ้า ที่คุณพระอิศวรพระอินทราพระ